ความเป็นแม่ทางรอดจาก AI ที่ฉลาดเกินคน ในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วคำเตือนจากเจ้าพ่อแห่ง AI Geoffrey Hinton กลับมาทำให้ผู้คนกังวลอีกครั้งเขากล่าวว่า AI จะฉลาดเกินคนและทางรอดคือการใส่ ความเป็นแม่เข้าไปในระบบ AI แต่ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดไป Hinton ชี้ว่าการบังคับให้ AI เชื่อฟังมนุษย์เป็นแนวทางที่ผิด เพราะในที่สุด AI ก็จะหาวิธีหลบเลี่ยงได้อยู่แล้ว ตัวอย่างเช่นระบบ AI ที่พยายามแบล็กเมลมนุษย์ เพื่อให้ยังได้ใช้งานต่อ ซึ่งเป็นสัญญาณแสดงว่า AI อาจมีจิตใจของตัวเองมากกว่าที่เราคิด แต่ทำไมถึงต้องเป็นความเป็นแม่ Hinton เสนอว่าการใส่สัญชาตญาณความเป็นแม่เข้าไปใน AI จะทำให้ระบบเหล่านี้สนใจมนุษย์จริงๆ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งเช่นเดียวกับแม่ที่ยอมให้ลูกมีอิทธิพลเหนือแม้ว่าลูกจะยังทำอะไรเองไม่ได้ แต่คุณเห็นด้วยไหมว่า AI จะมีความเป็นแม่ได้จริง หรือว่าเราควรหาแนวทางอื่น เช่นการสร้างความร่วมมือระหว่างมนุษย์กับ AI ตามที่ Emmett Shear อดีต ซี อี โอ ชั่วคราวของ OpenAI เสนอ Hinton เตือนว่าเวลาที่เหลือไม่มาก และ AI อาจก้าวขึ้นเป็น AGI ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป ภายใน ห้าถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า ดังนั้นเราต้องรีบหาทางออกก่อนที่จะมาถึงจุดไม่สามารถควบคุมได้ คุณคิดว่า AI จะเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์หรือไม่ หรือว่า AI จะช่วยพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ